นายแพทย์วีรพงษ์ นิธิพงศ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ จัดประชุมวิชาการ เวทีแลกเปลี่ยนการเรียนรู้การป้องกันควบคุมโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ภายใต้โครงการ การพัฒนาและเพิ่มศักยภาพ ต้นแบบลดเสี่ยงลดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ณ ค่ายริมขอบฟ้าเมืองโบราณ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อให้คณะทำงานป้องกันควบคุมโรคไม่ติดต่อ จากจังหวัดสระแก้ว นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา และสมุทรปราการ รวมทั้งผู้บริหารกว่า สองร้อย คนเข้าร่วมประชุม โดยมีนายแพทย์ทวีเกียรติ บุญยไพศาลเจริญ ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขต สาม เป็นประธานเปิดการประชุม พร้อมกับเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ ทั้งนี้โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างพลังความคิดของผู้ปฏิบัติงานที่จะพัฒนางานบริการแบบองค์รวม ที่ครอบคลุมต่อผู้รับบริการ ญาติ ผู้ดูแล ครอบครัวและชุมชนมากขึ้น เสริมสร้างพลังใจที่จะเผยแพร่ความสำเร็จ และเป็นต้นแบบงานโรคไม่ติดต่อ สำนักข่าว พี เอ็น เอ็น News รายงาน
เสี่ยงมาได้เยอะ แต่เดี๋ยวจะทำไงก็คงต้องคุยกันไป อันนี้เป็น ก็คงต้องมี อันนี้เราเรียกว่าเป็น จะเรียกว่า booster ได้บ้างไม่ได้บ้าง เป็นการให้ความรู้ประชาชน แต่จะเปลี่ยนพฤติกรรมหรือเปล่า
สนับสนุนข่าวโดย